ทำไมวัยรุ่น
ครับ
<laughs> เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูพี่สมพงษ์ล่ามเบ็ดครับ นี่มีเหยื่อไส้เดือน ว่างๆครับ วันว่างๆ ว่างจากงาน วันนี้วันอาทิตย์ ครับ ตอนนี้จะเป็นการล่ามเบ็ดตาแรกครับ
กินได้ไหม
<laughs> อย่ากินครับ อย่ากิน
ไม่มีส่วนกินแล้วนะครับ นี่เนี่ย
กินเลย
นี่แน่ วิธีเกี่ยวเหยื่อครับ
เกี่ยวเหยื่อ
เหยื่อครับ มันเหยื่อของงูนะครับ
ของเหยื่อของงูนะ
เหยื่อไส้เดือน
เอา ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วย
ชิมดู
ไม่กิน <laughs> ครับ ลงไปแล้วครับ ท่านขุนครับ ท่านขุน <laughs> วันว่างๆครับ วันว่างๆ โอ้โห
พรุ่งนี้ก็ว่างครับ มะรืนก็ว่าง
ฝนเขียวอึดมาเลย
ว่างทุกวัน
นั่น มีดีดน้ำด้วย มีดีดน้ำด้วยเว้ย
สูตรเฉพาะ
สูตรเฉพาะตัว
สูตรลับเฉพาะ อูให้มา
ไป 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 ตักตา ตักตา นั่นเบ็ดเข้ามาเอง ย้อนๆ ตา กินเองนี่ ลามาก <laughs> เรามาดูกันนะครับว่าอาจารย์จะได้กี่ตัว
เดี๋ยวดู ไม่ดีดนะดีดไม่ถึง
ไม่ดีดไม่ดีดดีดไม่ถึง
ดีได้
ไปต่อครับไปต่อครับ มาเจอที่ปลาดุกมันอยู่ครับ จะหย่อนใส่หน้าผากมันเลยครับ
นี่ครับเราก็ตัดไม้ปักไว้
ปลาดุกนี้นะ
ลูก ตัวนั้นมัน
อย่าตดสิ
ไม่ใช่ตด ตั้งว่าน
เฮ้ยปลาดุก อ๋อนะ
เห็นยัง
เดี๋ยว
เห็นยัง
เห็นแล้ว
เร็วดำๆมาเนี่ย ดำๆ
ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่มันโตเลยนะ
จับมันเลยนะ
อย่างนี้นะ ปลาดุกครับปลาดุก อุ้ย
เฮ้ยมาทำไมวะ บุ๊บ
มาเป็นตากล้องให้กูไง
โอ้เลิกบ่ได้
ไปอีกที่หนึ่ง
ได้ลำไหมนะวันนั้นได้ลำไหมถูก
มาผมไปลำไหนดู ปลาปักน้ำครับ ถ้าไม่ได้ปลาเก็บปักน้ำไปแกงส้มปลากระป๋องนะ
นอนกินไม่เลย
นอนกินไม่เลียว อันนี้ไม่ได้ปลาเก็บปักน้ำไปแกงส้มปลาป๋อง
ลิงไปก่อน
ลิงไปก่อน
ลิงไว้เลย
ลิงไว้เลยนะ ไปที่อื่นดีกว่า
นี่ได้สักปลาแล้วนะ
มึงทำอะไรอ่ะ
ใบไม้ครับ
ปลาบ้านป้ามึงอยู่ในแอ่งน้ำงี้ มึงบ้าเปล่า ไม่มีอะไรทำนะมึง
ธรรมดาอยู่แล้ว
โอ๊ย หาอะไรอ่ะ
น้ำเบ็ด
มาหาหมา หาหมาไปทำน้ำซุป
จำได้นะ
วันนี้ไม่ขายขนมจีนนะครับ
ไม่ขายวันนี้
อย่าหนักสารบอแหลกนะเราอ่ะ
เส้นกันลวด
เส้นอย่างกันลวด แต่มากินได้นะครับขนมจีน แม่บางออนกับพี่สมพงษ์
เขาขายจะหมดแล้วมั้ง
โอ้ยยังเต็มหม้อ ผมไปกินทีนึงครับเสียลม
บูดครับ
เส้นอย่างกระลวด
เลยนี่ สวยงาม
โอ้ต้องลุยน้ำอีกโอ้โห
ทางดีๆมีตั้งเยอะ
แล้วกูทำไมไม่ไปขวานู้นวะ
นี่
วาดปั๊บ
เฮ้
วันนี้ว่างๆครับไม่ขายขนมจีนครับ
ขนมจีนหมดครับช่วงนี้
หมดอะไรเมื่อวานกูเห็นเต็มหม้อ
ก่อนนะครับแวะก่อน
ถนัดแกวกนะ ถนัดแกวกนะเราอะ
รูสวยแบบนี้หย่อนได้
ไม่รู้ไม่สวยเลย
ถ้าไม่มีรูสวยก็หย่อนรูไม่สวย
หย่อน
เลือกไม่ได้ ถ้าเลือกได้ก็เลือก
เอ้ยเลือกได้ก็เลือกด้วย
เลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือก
ไปกลับไปขายนมจีนไป
โอ้โหไอ้วาย
ทิมตาเลย
ขายขนมจีนไม่ได้นะขายขนมจีนต้องเมื่อไหร่วะ อุ้ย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 ห้องนี้แล้ว
ติดครับครับติดครับ
ติดนิ้วครับติดนิ้ว
น้ำดำไปหน่อย หาปลาไปทำน้ำแกงขนมจีนครับ
มาหาหมา
อย่ามาหาหมาพาไปทำน้ำซุป
เอาละเก็บลำเป็งอีกแล้ว โอ้โหกับข้าวไม่มีเด็กเหรอ
ไม่มีครับจน ยุคนี้ยุคโควิดต้องกินลำเพ็งครับ
นี่ครับวันนี้ปิดหน้าครับปิดหมดเลยนะครับไม่เห็นลูกตาอะไรเลยครับ
เต็มสูตรเต็มสูตร
องเดือน องเดือน เอา
เป็นไหม
เก็บไปลำเพงครับ
เหยื่ออะไรของมึง โอ้โห แม็กลูกครอก เป็นขโยงเลย โอ้โห ตอนนี้เป็นการล่ามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ประมาณ 4 โมง เดี๋ยวมาดูสักประมาณสัก 5 โมงค่อยมาดู
เดี๋ยวผมต้องไปบ้านนะครับ
ไปทำไมมึงอะ
ยุงขบ ยุงกัด ยุงกัด
ยุงกัด ไป เดี๋ยวไปนั่งหลังบ้านพี่สมพงษ์ก่อน ได้ลำเพลงมาแล้ว ไป เอาละครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 6 โมงแล้ว อย่ามาดูเบ็ดกันครับ ดูลูกพี่ครับ ลูกพี่ เมาหรือเปล่าครับ
ฝนเบ็ดบ้างยัง
ตรงนี้ต่างมาก ตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้ต่างมาก ดี ตรงนี้ต่างมาก นั่นมา ไม่มีเหรอ อ๋อ ไม่มีตรงนี้ เอาละครับ <laughs> ชักจะมองไม่เห็นแล้วครับ ตรงนี้ไม่มีเหรอ เริ่มตาแรกนะ ไปดูตาแรกครับ นี่ ดู กล้วยดู นี่ ตะลุง
เอา เล็กลงไง
นี่ ลงไหม เอา ถือให้ ตาแรกครับ ตาแรก ไปแล้วครับ
โอ้ย ปลาซิวกิน ปลาซิว ปลาสร้อย
ได้ทีแล้วทีนี้
ปลาซิว ปลาสร้อยกินแล้วครับ ปลาแล้ว ปลา
หลายขวดแล้วครับ
ไม่ติดครับ นี่ จู้
เอาละครับ มาดูครับ นี่ปลา ปลาอะไรครับ ปลาอะไร ปลาอะไร ปลาอะไร
ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุก
โอ้ย
ปลาดุก มันไหม โอ้ มัน มัน มัน
โอ้ย นาน อาจารย์ครับ อาจารย์
โอ้ย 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 โอ้ย
เทพปลาดุกกับปลาช่อน โอ้ย
เอาโลดมา โลดมา อยู่ไหนโลด
อยู่ข้างล่าง
อ๋อ อยู่นี่เหรอ
เมามันรั่ว
โอ้ย ใส่ตังเบ็ดนี้นะ
เออ ใส่ตังเบ็ดนั่นแหละ โอ้ย นี่เป็นตาที่สี่ครับ ดูอีกตาหนึ่ง โอ้ยได้ปลาดุกแล้วหนึ่งตัว
ตอนนี้ไม่มี
อันนี้ไม่มีนะ
เงียบ
เงียบเงียบ
ตอนนี้เงียบ
เงียบกริบ
อ๋อเหยื่อยัง
เหยื่อยัง
เอากินเอง โอ้ย เดือดโป่งมีลุ้น
อุ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นมาดูมาดูอุ้ย
ตรงนี้ต่างกันนะ
ตรงนี้ต่าง
ตรงนี้ต่าง
เอาไปจับตาหนูก่อนเลยเอาตานี้ก่อนนะ
อาจารย์
อุ้ยมีลุ้นเว้ย
มีลุ้นครับมีลุ้น
อุ้ย
มีลุ้นว่าจะได้
มีลุ้นมีลุ้น พาไปทำแกง น้ำแกงขนมจีน นู่นนู่นนู่นข้างในข้างในข้างใน
นี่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 
อุ้ย
มีลุ้นครับมีลุ้น
อุ้ยมีลุ้นมีลุ้น
อุ้ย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 
มีลุ้น
เนี่ยไม่ใช่เบ็ดอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวน้ำเพ น้ำเพครับพี่น้อง น้ำเพครับ
น้อยอยู่
นี่ครับ
โอ้หมด
พันมัวเม็ดครับ พันไม่รู้กี่ที่ ปลายังอยู่ไหม
อยู่ นั่นน่ะใช่เบ็ด นั่นนั่นนั่นปลาอุ้ยย่อ
โอ้ยนี่ไงครับปลา โอ้
อุ้ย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 
เลยนี่
ไม่รู้ เอาใจในนู้นตัดใจเบ็ดเลยมันปัน
ตัดใจเบ็ดเลย
เออใช่ในโลนตัดใจเบ็ดเลย
ได้ลุ้นครับได้ลุ้นนี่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 ของจริง
นั่น
นี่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 
ระดับขั้นเทพเว้ย
นี่นี่นี่
ไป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 ต่อไปต่อ เอาละครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงป่าเงาะ ดูป่าเงาะใคร เจ้าของมาแล้ว ตายอะไรกินไหน ดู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 อยู่นี่อยู่นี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 ่คนนี้ ตายแล้วอยู่นี่อยู่นี่
มีเหรอ
นี่นี่นี่เนี่ย
มีเหรอ
นี่
นี่
นั่นข้างหลังนั่นนะ มีไหม
เอาดิ
นี่
อุ้ยเรื่องเหยื่อครับ
เรื่องเหยื่อเรื่องเหยื่อ ไม่ติดครับไม่ติดไม่ติด
ปลาติวกินมัน เรื่องเหยื่อขาด
คลิปนี้ยาวครับคลิปนี้ยาวเพราะมันล่ำเบ็ดเยอะ ล่ำเบ็ดประมาณ 60-70
โอ้ยไม่มี
ไม่มีครับ ฟาวครับ <laughs> ไหนว่าขั้นเทพอ่ะ
ไม่กิน
นะครับ ได้2 แต้มนะครับไม่เป็นไร ได้ปลาหมอครับปลาหมอครับปลาหมอครับโอ้ย ใช้กำลังสวย ปลาหมอปลาหมอ
ปลาหมอมากครับ
ปลาหมอมานี่
จะได้ดักอ้วนนะ น้ำตื้น
ไปดูอีก
อันนี้ไม่มี
เยอะแยะเบ็ด
ยาว
ไป ไปเลยไปเลย อุ้ย <coughs> ดุด ปลาหมอสองสามตัวแล้วปลาช่อนตัวปลาดุกตัวหนึ่ง
ไม่ป้านนอนตรงนี้
ไม่ป้านไม่ป้าน
ปลาไม่รู้ไม่รู้ปันเอ๋
นี่มีไหมตรงนี้ ไม่มีเหรอ เอาละครับตอนนี้มืดแล้ว ก็เก็บเบ็ดเสร็จหมดแล้ว ก็ได้ปลาได้ปลาได้แกงครับ ปลาหมอปลาดุกปลาช่อนครับ ได้สักแกงครับ ทำอะไรอ่ะ
ไม่ขึ้นมากินเลย
<laughs> ขั้นเทพครับขั้นเทพ ไม่ได้ปลาครับ
ไม่แน่นอน
ดูว่าเบ็ดไม่กี่ตาครับ ไปปิดคลิปกดไลค์กดแชร์ด้วยไปบ้านดีกว่าไปทำปลาดีกว่าไป ขโมยเงาะดีกว่าวะ <laughs> ไปขโมยเงาะดีกว่าวะ